อัตราส่วนของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยในรุ่น F1 และ F2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมนเดนก็มีเรื่องแปลกๆมาให้เรียนนะ อัตราส่วนเท่าไหร่ครับอัตราส่วนนะคิดเล่นๆ เมื่อกี้นี้ถามไปแล้วนะ มีทฤษฎีที่สองครับ ส่งมาแล้วติดใจนะติดใจส่งข้อความมาแล้ว แต่ไว้ออกเขาหน้าครับ แต่ยางตอบ อัตราส่วนลักษณะเด่นของรุ่น F1 คือ อัตราส่วนลักษณะเด่นลักษณะด้อยมีไหม ที่เธอตอบว่าได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เลย F1 ได้เท่าไหร่ ทั้งหมดมีกี่ต้นลักษณะเด่น ฮะ กี่ต้นครับมีลักษณะด้อยไหม F1 มีไหมครับ มีลักษณะเด่นไหม ก็มันได้อะไรอ่ะ นักเรียนตอบไม่ถูกเหรอไม่เข้าใจเลยครับเอามา ดู ทีใหญ่ ทีใหญ่ ทีเล็ก ทีเล็ก ครูถามว่าอะไรนะมีลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้คือลักษณะอะไร นี่คือทีใหญ่ก็คือที อันนี้คือทีใหญ่แล้วก็ที อันนี้คือใหญ่แล้วก็ที มันเป็นยังไงหมดครับ เป็นพันทางทั้งหมด อัตราส่วนเท่าไหร่ มันเป็นต้นสูงหรือต้นเตี้ย สูงทั้งหมดถูกไหมครับ ใช่ไหม มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ4 ต่อ 0ถูกไหมเพราะมันสูงทั้ง4ต้น เตี้ยมีไหมครับ และลักษณะต้นสูงเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อย เด่นนะครับ ฟังคำถามดีๆนะ ระวังนะครับเราไปสอบเข้าที่อื่นแล้ว นี่คือลักษณะเด่นคือต้นสูงโจทย์ถามว่ามีลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยถ้าเกิดเขาไม่ถึงพูดถึงพันทางเราต้องตอบอะไรไว้ก่อน เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่พูดถึงเรื่องพันทางเราต้องตอบอะไรก่อน สูงคือ เด่น แทรกเข้าไปก่อนนะอัตราส่วนเท่าไหร่4 ต่อ 0นะครับส่วนพันธุ์ที่2ต่อมาอะไร นี่คือใช่ไหม ใช่ไหมพันทางใช่ไหม ลักษณะเด่นเท่าไหร่ กี่ต้น กี่ต้น เอาละสิตอบ3ต้นแล้วเอาเราทำใหม่ทำใหม่ทีใหญ่ทีเล็กทีใหญ่นี่ F อะไรละ นี่ลูกรุ่นอะไรรุ่น F อะไร นี่ต่อไปลูกนี่ออกมาที่เป็นรุ่น F2 ถูกไหมอันนี้ก็เป็น T ใหญ่นี่ต้นอะไร สูงหรือเตี้ย สูงอันนี้ T แท้หรือแท้หรืออะไร ตอนนี้มันมีอะไรปรากฏมาแล้วมันมีปรากฏว่าแท้กับ ทางโผล่มาแล้วนะนี่ทีใหญ่กับทีเป็นทางอะไร เป็นอะไรเหมือนกันไหม พันทางหรือพันแท้ ทีใหญ่ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็กพันแท้ใหญ่แท้ ใหญ่หรือแท้ทาง อันนี้ทีเล็กทีเล็กนี่ใหญ่หรือแท้ แท้นี่ก็แท้อันนี้ก็แท้แต่สูงแท้กับเตี้ยแท้ถูกไหมครับ ลักษณะเด่นคือกี่ต้นละ พันแท้กี่ต้น พันแท้2ต้นถูกไหมถูกไหมครับพันทางกี่ต้น โจทย์ถามว่าอะไร ลักษณะเด่นกับลักษณะ ด้อยพันแท้พันแท้แบบนี้เราตอบ2ต่อ หรือ1ต่อ โอเคไป PowerPoint เลยครับไป PowerPoint เลย ไปแคปชั่นที่13นะครับ โอ้ขอผิดขอไป ผิดแล้ว F2 F ผิดถูกไหมพัน ไปที่ขอแก้ไขนะครับแก้ไขนะ F1 ถูกไหมเด่นสอง เด่นสองแล้วก็ทางสอง โอ้ถูกแล้วนี่ว่าอัตราส่วน3 ต่อ 1ถูกแล้วนี่นะ ใช่ไหมครับก็เป็นสูง3ต้นแล้วก็ เตี้ย3ต้นถูกแล้วขออภัยครับขออภัย ถูกแล้วถูกแล้วขออภัยอ้าวแก้ ขอภาพเด็กนะครับ เด่นกับได้ถูกแล้วเราหมายเป็นไม่ใช่พันแท้พันทาง อ้าว ขอภาพสาวๆนะไม่เรียนปลายทางขอภาพสาวๆจะดูตาของพี่เทคนิคที่ว่าดูคนไหนว่าสวยบ้าง รอด้วยพี่เทคนิคคนนี้3 ต่อ 1นะครับรุ่น F2 เป็น3 ต่อ 1ครับขอไป งงเด่นนะต้อง3 ต่อ 1สูงอ่ะใช่ไหม แล้วไม่ไปทวงคุณบ้างอ่ะ ยักหน้าอีกขอภาพนักเรียนนะครับ ขอภาพนักเรียนหน่อยครับ ถูกแล้ว งงอีกเด่นกับด้อยเราแล้วสูงเด่นไหม ก็งงเรา <laughs> นะขอยืมดินขอดินสอสีฟ้าครับสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินสีฟ้า น้ำเงินด้วยสีฟ้าด้วยเดี๋ยวมีวาดภาพแล้วมีแล้ว เร็วๆนะภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญมาก เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหม Have you finished ใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้น เสร็จหมดแล้วนักเรียนปลายทาง นักเรียนต้นทางในห้องส่งนี้เสร็จแล้วนะครับ1 2 3ภาพขอภาพ document ครับ